จ้า
จ้า
เออ แล้วบัดทีนี้ อ่า ทาง
ติดสถานการณ์นะคะ
ทางผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเขาเคยอุปการะไอ้เจ้าหลงตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเขาบอกว่าอยากจะเลี้ยง มีความประสงค์อยากจะเลี้ยง
ค่ะ
YouTube กลุ่มนี้ที่ไปทิ้งขยะวันนั้นทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เลยเอ่อมอบให้หนึ่งพันบาท เขาขอเขาขอเลี้ยงเขาว่าอย่างซี่ตอนแรกผมก็
โอ้ย สาธุขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อ่า
เลี้ยงอะไรครับ
นะคะ
ไม่ได้อยากอันนี้หรอกฮะ
ลงอ่างเหรอฮะ ลงอ่าง
ไหน
โอ้
เลี้ยงเลี้ยงอาหารหนึ่งพันบาท
ย ไปแต่พวกแอดชัย้
โอ
อ่
เออ
นะสิ ไปแต่พวกแอด
า
ผมนึกว่าพาลงอ่างดีใจหมดเลยร้อนๆเหนื่อยๆ
ชัยนะสิ น
เอางี้ขอบี่คุณ
อย่างเงี้ย
เลี้ยง
เอฟ ซีนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณ
เลี้ยง
ขอบคุณ
มันทินี
หนึ่งพัน
เอฟซีผู้ใหญ่
นะคะ
บาทอะ
ใจดีที่อยู่จาก
คุณชาลี
ใครก็ได้มารับเอาไว้แล้วไปซื้อ
เออต้องลูกพี่ดิลูกพี่ลูกพี่รับหน่อย
เอา เอาลูกพี่
อ่ะลูกพี่
ลูกพี่
ลูกพี่ ลูกพี่
เอาไว้กันในเนี่ยนะ
รับไว้แล้วไปซื้อ
อ่
นี่นะคะ
ไว้กันในเนี่ยนะ
าไม่
นายก็ได้
เออแอดไนเป็นคนมีรถอะไปซื้อ
แอดนายก็ได้แอดนายก็ได้
อาเจ้านี่ละอะ
เอาล้อมล้อมรับเลยรับแทนนายก่อน
เอา จะรับไปเพื่ออะไรไม่มีรถ
ไม่รับแทนนายก่อน
รับเอาไว้ก่อนก็ได้ให้ส่วนกลางส่วนกลาง
ถือไว้เฉย
นี่นะคะ เป็นพยานแอด
ถือเอาไว้
พี่เฟื่อง
นายมอบ
เฉยๆ
ถือไว้หน่อยพี่เฟื่องถือไว้หน่อย
ให้แล้วนะคะ
เอาจะรับสักหน่อยเรียกเฟื่องแกว่าว่า
นี่
เอากระรับ
ตาย
อ่ะ
ก็รับเลย
รับ
รับ
ก็จะ
อย่า
เลย
รับหน่อยรับหน่อย
รับก็วางก่อนดี
มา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 
น่ะเออแค่นั้นก็จบ
เอออ่ะ
เออสาธุเด้อ
นี่
สาธุเนี่ยค่ะไทยบ้าน
เนาะขอบคุณหลาย
รับไว้หน่อย
นอกรับแทนแล้วนะคะ
เอาไปเห็นยังสบายดิ
แหม
อยากจะซื้ออะไรกินก็ซื้อพี่น้องของเรานี่แหละอยากซื้อน้ำกินก็ซื้อ
เนี่ยนะคะขอตัวนอนก่อนนะคะพี่ฟังค่ะ
เข้ากระเป๋าไว้ก่อน
คุณน้ำใสนะ
ครับ
เดี๋ยวหายแล้วค่อยไปซื้อทีหลังนะคะ
คะคุณชาลีสวัสดีทุกท่านนะคะ
เออ
น้องรักยิ้มนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเอฟ ซีที่เขาอุปการะ
คุณมันทินี
อ่าดู
ตั้ง
นะคะ
ซิมีเลขอะไรมั่ง
นานแล้วเขาอุปการะเจ้าหลง
คุณมนัสนะคะนอนหลับฝันดีจ้าน้องน้ำ
โอ้
เออ
ใสค่ะ
ร้อยครับ
คุณมันทินี
เพิ่นก็เลย
คิดว่าจะทำรั้วไว้ปลูกดอกไม้ค่ะ
อ่ะ ขอขอเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ
เหมือนสวนหย่อมใช่ค่ะ
ขอเลี้ยง
โอ
ผมก็ด้วยค้วาม
นี่นะคะ
เลี้ยง
เกรงอก
คุณรัก
ก็
เกรงใจผมก็เลย
ยิ้มนะคะพี่ชาลีแล้วเราก็จะปลูกผักสวนครัวด้วย
ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับก็เป็นน้ำอก
เอามาให้ต่อ
แต่ว่าต้องขออนุญาตคุณพอลลี่ก่อนนะคะ
น้ำใจที่เพื่อนมีให้เราเนาะ
ครับผม
คุณมนัสน้องรักยิ้มเจอกันอีกช่องแล้วหวัดดีตอนเที่ยงจ้า
เออก็ได้ซื้อน้ำซื้อข้าวซื้ออย่างกินน้ำกัน ก็ประมาณนั้นล่ะ
นี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ น้องรักยิ้มนะคะหลับฝันดีค่ะพี่น้ำใสนะคะ
อันดับแรกก็น้ำคนละขวด
คุณสำเรียนะคะ
แอดไนไปซื้ออีก
อาบเงินนี่
ช่องน้องเฟื่องคนกดให้น้อยจังเลย
เอานายมีรถไฟฟ้าดิ
ช่วยๆดันน้องหน่อยนะคะ
ไปซื้อน้ำ
เออน้ำอยู่อัน
ขอบพระคุณค่ะพี่สำเรียงขอบพระคุณนะคะ
น้ำอะไร
น้ำใจ
แล้วแล้วแต่สมมาพาควร
คุณน้ำใสนะคะ ขอบคุณค่ะพี่มนัสนะคะ
จะกินน้ำอะไร
แต่น้ำเปล่า
น้องรักยิ้ม
น้ำโค้กบอก
นี่ละน้ำเปล่าธรรมดานะใครจะกินยางน้ำ
ค่ะสวัสดีรอบที่สามค่ะ น้องขอบคุณค่ะคุณ
ก็ต้องเป็นน้ำโค้กละมั้งวันนั้นก็เป็นน้ำโค้ก
สุขสวรรค์นะคะ
เอาเป็น
น้ำน้ำ
ขอบพระคุณนะคะ
ลำเลยไร
โค้กนะ
แอดไนก็
อ่าพี่ฟ้าดีดีจังเลยค่ะสายลุงพันธุ์ค่ะ
นั่นแล้วก็ต่ออีกแอดไน
พี่ฟ้าดันดันเอฟ
ถ้าจะมาหาข่อยที่เก่าเลยพี่น้อง
ซีค่ะ เจ๊อ้วนนะคะ คนอะไรชื่อสุขสวรรค์เพราะแท้
ซื้อน้ำเนาะ
ไม่ต้องพาไม่ต้องพาผมเป็นลำเลยมันจะเหนียวกว่า
นะคะ พี่เพนนะคะขอบพระคุณค่ะน้องอีฟกดไลค์ให้แล้วค่ะ
ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
น้องอีฟพี่วินแอนไปไหน
ที่เมตตานะครับ
ไม่ทราบนะคะ แอนไม่ทราบนะคะเนาะ
ขอเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อให้กับ
ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเอ่ยถึงบุคคลที่สามเนาะ
ขยะของเรานะ ยูทูบสายลุงนะก็
คือเราไม่ทราบจริง ๆนะคะ
ขอ
ตอนนี้แอดชัยกำลังทำทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะเอฟ
เนาะ นี่นะคะ น้องรักยิ้มนะคะ
ซี
น้องอีฟพี่วินนี่นะคะเนาะขอบพระคุณนะ
อะไรนะคุณน้อง
ก็ได้นำเงินส่วนนี้นะมามอบให้กับ
คะ
ไอคลิปดำคุณว่าน้อยสวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องยูทูบของเราที่ทำงาน
นี่นะคะแอดไนก็เอามามอบให้แล้วนะคะหนึ่งพันบาทนะคะจากเอฟ
คุณพี่ดาวมาจากอ๋อตัวนี้ไตแอลค่ะพี่นัทส่งไตแอลมาให้ค่ะ
ซีใจดีนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวไทยบ้านนอกจัดการนะคะเดี๋ยวไทยบ้านนอกจัดการนะคะ
ว่าลุงนอนดีบอกน้องสวัสดีน้องที่เข้ามากดไลค์ค่ะคุณมนัสพี่มนัสบอกน้องสาวแล้วสวัสดี
น้องอะไรน้องนมเปรี้ยวไหมคะ
แอดนาดีจ้า
น้องนมเปรี้ยวค่ะ
พูดดัง